สวัสดีจ้า
ฮัลโหล
และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเจ้าแม่คาเฟ่นะ ก็คือจะเห็นเราสองคน
ก็คือวันนี้เราจะไปไหนคะอ้าวบอกก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่
เราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็วันนี้ก็เป็นวัน
เชียงใหม่นะคะ
Christmas
ใช่แล้วเราเนี่ยก็
เอ อ วันนี้เรา
เออ มีคอนเทนต์แบบว่า
เราก็จะจะไปตะลุยคาเฟ่แบบที่มันตกแต่งด้วย Christmas กันเออ
เออ ที่เชียงใหม่กะจะไปสองที่นะคะ ที่ไหนบ้างก็
รอดู
รอดูนะคะ
แล้วก็ดูธีมชุดด้วยก็คือ
นี่ชุดพวกเรานี่เป็นสีแดง
อ่าแล้วสีแดงเออ
ก็เป็นสีแดง
ก็ถ้าแบบจะไปคาเฟ่ Christmas ก็ต้องแบบแดงเขียวเนาะ
เออ เหมาะกับคาเฟ่นิดนึง
ดูผม ผม
เขาเพิ่งทำสีผมมาใหม่นะคะทุกคน
ว่าไป
ไปละขับรถไป
ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ที่แรกค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว ที่ร้านไทยคาเฟ่ก็คือต้องใส่แมสนะทุกคน เพราะว่ายังมีโควิดอยู่
ร้านน่ารักมาก Christmas มากเลยทุกคน
ปาเข้าไปเลย ว้าว ราคาดีมากทุกคน ทุกคนเราก็ได้แล้วเค้ก
เป็นบราวนี่กับนมคาราเมล
คือ ก็คือถูกมากจริงๆ ถ้าเทียบกับกรุงเทพนะ ถูกมากจริงๆเข้มข้น ทุกคนอันนี้ก็คือนมคาราเมลหวานน้อยสั่งหวานน้อยได้เลยนะ ก็ชิมเลย คือหวานน้อยจริงนะ
อร่อยอร่อย
ต้องได้ลอง
เท่าไหร่นี่อันนี้เท่าไหร่จำได้ปะ
สี่สิบบาท
ถูกมากทุกคนจริง
ประเด็นคือแบบหวานน้อยจริงๆแต่ว่ามีกลิ่นคาราเมล
อืม แล้วอันนี้เท่าไหร่นะมึงสามสิบทุกคนโอ้ my god บราวนี่อร่อยมาก
สามสิบ บราวนี่ แบบตกแต่งดีด้วย
ทุกอย่างดีมาก แค่ถุงก็เกินแล้วมั้ง
โอ้ยเกินไปไหม
โอเค ไปกินก่อนนะคะ
วาฟเฟิลน่ารักมาก มีผลไม้ให้หนึ่งอย่างก็คือกีวี คือเขาทำแบบร้อนๆเลยอ่ะ
ร้อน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 นิดนึง แต่คิดว่าน่าจะอุ่น อ่ะอ่ะ
กีวีด้วย เออ โอ้ยอยากกินแล้ว
มามึงต้องชิม ชิมนะคะ
เดี๋ยวก็ เวอร์มากอ่ะ
ดูอันนี้คำของคุณดอมเขา เออ อุ้ย Oh my god อุ้ย Oh my god Oh my god
ตกอ่ะทุกคน
เอาเข้าปากอีกคำหนึ่ง
คือเป็นคนซุ่มซ่ามมากขอโทษ
อ่า เช็ดก่อนเช็ดเมื่อกี้ เป็นไงเป็นไงคะ
หอม
ใช้ได้ หอมเนย
แต่ว่าผลไม้ก็คือโอเค ตรงนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นเตาเนาะ แบบ เอามาร์ชเมลโล่มาปิ้งได้ใช่ไหม น่ารัก ก็คือบรรยากาศร้านนะดีมากเลยแต่ว่าตอนนี้คือคนเยอะมากก็เลยแบบถ่ายได้ไม่เยอะเพราะว่ามันจะไปติดคน
ใช่
ก็
ใช่
ประมาณนี้แหละร้านนี้ก็แนะนำมาก็มากันได้แต่ว่าถ้าหลังจาก ช่วง Christmas เนี่ยก็จะแบบน่าจะเปลี่ยนธีมเป็นคือปกติมันเป็นธีมแบบยุโรป
เออ
มันก็ได้อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็น Christmas ก็คือแบบ จริงๆตอนนี้ก็ยังมาทันอยู่นะ
ใช่
ร้านที่สองแล้ว ก็คือร้านที่ชื่อว่า
Forest Bake นะคะทุกคน อันนี้แอบหายาก
ก็ไม่ยากค่ะเนาะแต่ว่าเราแค่
ไหม เออแต่เราอะงงๆนิดนึง
ตาม จี พี เอส จี พี เอส มันแบบอ้อมไปหน่อย ก็คือบรรยากาศดีมาก Christmas มาก อุ้ยแล้วร้านนี้เขาก็มีแบบกิจกรรมแบบให้แขวนคำไว้คำขอในวัน Christmas ด้วย แลกรางวัลด้วย
ห้ามอ่านนะห้ามดู
จริงเหรอ อ่างั้นเดี๋ยวเราแบบ เอาไปแขวนทีเดียวเลยเนาะ ฟังมาก ก็คือสามารถเขียนชื่อเราได้ว่าแบบเรามาแล้วที่ฟอเรส
เออ อันนี้เขาก็จะมีแบบเป็นช็อป
คือเป็นมุมที่น่ารักมากเลย
นี้
นี่
CJDOM เช็คอินนะคะ
แล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายรูปตรงนี้ เขาแต่งสวยมากเลย ตอนนี้เราก็สั่งอะไรเอ่ย Earl Grey tart something ที่น่ากินมาก ก็คือร้านสวยมากเลย เราไปกินด้านนอกกัน เราก็จะมาชิม Earl Grey tart กันนะทุกคน อืมหอม Earl Grey อ่ะ
ใช่ดีปะ
ไอ Earl Grey ที่มันเหมือนชานมไข่มุกอ่ะคือใช่เลย
ใช่ดีใช่ปะ
หอม
เฮ้ย
แล้วก็ไม่หวานเกินด้วย
ร้านน่ารักมากทุกคน น่ากินมาก
ชอบความไม่หวานเกิน
เยี่ยม อุ้ยมึงอืมอืม
ใช่ไหมเหมือนชามันดื่มชาไปด้วยกิน
เฮ้ยอร่อยจริง
เลย
สมคำล่ำลือ อีกสักคำสิ
Forest Bake แต่ว่า
ทุกคนตามมา Forest Lake
เดี๋ยวมันก็จะ อืม
อืม แต่ร้านปิดห้าโมงใช่ปะแล้วตอนเนี้ยที่เรามาคือสี่โมงครึ่ง ก็คือแบบ
คนไม่เยอะมาก
เออ คนไม่เยอะ แต่ว่าเค้กเขาว่าเริ่มจะหมดแล้ว
โอเคหมดเร็วมาก
คือถ้าอยากกิน อะไรที่แบบอร่อยอร่อยเขาบอกครัวซองแล้วก็ พวกช็อกโกแลตอะอร่อยมาก ก็คือต้องมาเร็วกว่านี้ ตามมาจ้า
ตอนนี้เราก็มาทัวร์คาเฟ่ Christmas สำเร็จแล้วก็คือสองร้านนี้ก็คือดีมากจริงๆทั้งคู่เลย
เราไปที่ไหนบ้าง อันแรกคือ Pine Cafe นะคะ แล้วก็อีกอันเป็น Forest Lake
ที่นี่ อืม ซึ่งที่นี่ก็คือจะแบบ
เออ สุดปัง เอาจริงที่นี่แบบแสงดีมาก
ชอบ
ตอนเนี้ยเวลาเนี้ยกำลัง
อืม ชอบชอบที่นี่มากเหมือนกัน แล้วแบบเดี๋ยวจะมาแนบรูปแบบ reference ให้ก็คือ
ที่เราถ่ายกันมาวันนี้ค่ะ
อืมคือเลิศจริงๆ แล้วก็นี่ก็จบแล้วสำหรับช่วง เจ้าแม่คาเฟ่ใน Special Christmas เนาะแล้วก็ในโอกาสต่อไปเราจะไปที่ไหนกันอีกก็รอติดตามได้ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์
อืม
กดแชร์ Subscribe ช่อง CJDOM ด้วยเนาะ
จ้าแล้วก็ Merry Christmas นะทุกคน
Merry Christmas อืม